สวัสดีครับเพื่อนๆ และนี่คือ United Topic ถ้าคุณเป็นสาวกของปีศาจแดง เราเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับและนี่คือ United Topic ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวข่าวบอลของ แมนเชสเตอร์ United กันครับ เชื่อว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยบรรดาแฟนผีทุกคนครับ แทบจะนอนหลับฝันดีกันเลยทีเดียวนะครับ ตื่นเช้ามาเจอกับบรรยากาศยามเช้าที่แสนสดใสครับเพื่อนๆ <laughs> หลังจากที่ United ครับสามารถเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลและสามารถเอาชนะไปได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่งครับในเกมเกมนี้เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมากมายครับ ไม่รอช้าครับ เราไปรับชมกันดีกว่าครับผม เริ่มกันที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับ เหมือนเดิมครับในนัดนี้เนี่ยมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม โดยผู้รักษาประตูนะฮะเป็นดาวิดเดเคอาครับ แบ็คขวาเป็นดาโล แบ็คซ้ายเป็นมาลาเซียครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตรงกลางเนี่ยเป็นริซานโดมาร์ติเนสยืนคู่กับราฟาเอลวารานครับ แผงกลางครับที่ได้ลงอย่างต่อเนื่องครับคริสเตียนอิเล็กเซนยืนคู่กับสกอตแม็กโทมิเน่ครับมิดฟิลด์ตัวรุกครับเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสปีกซ้ายเป็นเจดอนซานโชปีกขวาค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับเป็นแอนโทนีซานโตสครับที่เพิ่งซื้อมาจากอาแจกในราคา หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับเรียกได้ว่าเป็นปีกตัวใหม่ป้ายแดงเออพูดเยอะหน่อยหนึ่งตัวนี้ <laughs> กองหน้าเป้าครับเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับผมเริ่มเกมมาครับในช่วงแรกเนี่ยเกมรุกเป็นทางฝั่งของยูไนเต็ดครับเพราะอาร์เซนอลเองก็ยังไม่สามารถตั้งเกมของตัวเองได้ครับจนกระทั่งมาในนาทีที่ เจ็ด ครับโอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกครับบอลขึ้นมาทางขวาครับทางแอนโทนีซานโตสครับแล้วก็เลี้ยงดึงผู้เล่นอาร์เซนอลไปได้ถึง สอง คนก่อนที่จะตอกส้นกลับมาให้ดาโลฮะแล้วก็เปิดลูกนี้ให้คริสเตียนเอริกเซนครับวอลเล่กับเท้าซ้ายเนี่ยมุดกรอบหน้าต่างออกข้างหลังไปครับต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเฮกันไปแล้วด้วยนะครับเพราะว่าจากมุมกล้องที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนเข้าไปแล้วเลยครับถือว่าเป็นโอกาสแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็มาในนาทีที่ สิบเอ็ด ครับเป็นจังหวะที่คริสเตียนเอริกเซนครองบอลไว้อยู่ครับแล้วก็โดนโอเดการ์ดเข้าจากข้างหลังครับก่อนที่บอลจะกระดอนไปถึงซาก้าและซาก้าเนี่ยก็จ่ายต่อให้มาร์ตินเนลลี่ครับกระชากหนีดาโลเข้าไปยิงอาร์เซนอลก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่ามาในภายหลังผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ อะไรเรียบร้อยแล้วลูกนี้เป็นการฟาวล์ตั้งแต่จังหวะของโอเดการ์ดแหละครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยจะให้ผมพูดแล้วมันดูเป็นกลางมันก็ดูแปลกๆใช่ไหมครับเพราะนี่คือเพจช่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะนั้นก็ขอข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับหลังจากนั้นครับก็ดูจะเป็นเกมรุกของทางฝั่งอาร์เซนอลที่สามารถตั้งเกมได้มากขึ้นครับแมนยูดู drop ๆไปหลังจากเสียประตูถึงแม้ว่าจะโดนริบคืน วี เอ อาร์ ได้ก็ตามครับแต่ว่าการที่ยูไนเต็ดดู drop ไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาทำเกมรุกขึ้นไม่ได้เลยครับแต่พวกเขาดูเหมือนมีสติในการเล่นเกมรับมากขึ้นครับแต่ถึงอย่างไรก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอาร์เซนอลนี่มีเกมรุกที่น่ากลัวมากๆครับรวมไปถึงในจังหวะนาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับเป็นโอเดการ์ดครับเปิดบอลจากหน้ากรอบเขตโทษให้มาร์ติเนลลี่มงแบบจ่อๆแล้วก็ลุ้นเป็นประตูมากๆครับลูกนี้แต่ว่า เด เค อาร์ เนี่ยสามารถปัดเซฟไว้ได้ครับลูกมงเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วแต่ว่าลูกเซฟลูกนี้เนี่ยทำได้ดียิ่งกว่าเลยครับต่อมาในนาทีที่ สามสิบหก ครับเป็นการขึ้นเกมทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอิริกเซนได้บอลจากกลางสนามครับจ่ายยัดมาให้บรูโน่เฟอร์นันเดสครับก่อนที่บรูโน่เนี่ยจะโดนทางด้านของกราเบรียลสกัดไว้ฮะแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเหมือนจะฟาวล์นะครับแต่ผู้ตัดสินให้เล่นเป็นลูกได้เปรียบครับเป็นซานโชเข้ามาสวมเล่นแทนบรูโน่ก่อนจะจ่ายให้มาคัสแรดฟอร์ดครับมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยเห็นช่องเล็กๆระหว่างซิเชนโก้กับตาลิบานะครับก็เลยจ่ายไปช่องแคบๆตรงนั้นให้ปีกร้อยล้านของเราอย่างแอนโทนีซานโตสแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำอาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรกันมากมายครับก็มีผัดกันลุกผัดกันรับแต่ว่าจังหวะก็ไม่ได้หวือหวาครับจบเกมในครึ่งแรกเราขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาในครึ่งหลังอาร์เซนอลแก้เกมมาดีมากๆเลยซึ่งแน่นอนครับมันเป็นเกมของอาร์เซนอลแล้วก็เป็นเกมมารุกฝั่งอาร์เซนอลล้วนๆเลยครับบุกโหดบุกหนักจนผมเนี่ยเริ่มกลัวมากๆเลยเพราะว่าเรานำอยู่แค่หนึ่งลูกใช่ไหมในนาทีที่ ห้าสิบแปด ครับแมนยูเปลี่ยนตัวนะครับเอาคริสเตียโนโรนัลโดลงมาแทนแอนโทนีครับซึ่งตรงนี้เข้าใจได้เพราะว่าเอาจริงแล้วแอนโทนีเนี่ยเพิ่งจะมาซ้อมกับทีมได้ไม่กี่วันแล้วก็เรื่องสภาพร่างกายความฟิตการปรับตัวหลายๆอย่างการที่เทนฮากเอาลงเป็นตัวจริงเลยนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับผมแล้วก็เจ้าตัวเองในนัดนี้ก็ทำประตูได้ด้วยนะหลังจากเปลี่ยนตัวได้ไม่นานครับอาร์เซนอลก็ทำเกมรุกขึ้นมาในนาทีที่ หกสิบ นะครับเป็นโอเดกาครับจ่ายบอลทะลุช่องให้ทางด้านของกาเบรียลเคซุสครับแต่กาเบรียลเคซุสเนี่ยโดนทางด้านของดาโลบังอยู่นะครับทำให้ไม่สามารถเล่นได้ถนัดนักแล้วก็โดนสกัดออกไปแต่ว่าบอลเนี่ยสกัดไปเข้าทางทางด้านของบุกาโยซาก้านะครับแล้วเดเคอาร์เนี่ยก็ออกมารับบอลออกมาตัดบอลตั้งแต่จังหวะแรกครับแต่ว่ามันไม่ถึงบอลกลายเป็นว่าหน้าประตูเนี่ยกรอบเขตโทษมันว่างบุกาโยซาก้าก็เลยยิงเข้าไปโล่งๆเลยครับอาร์เซนอลตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่หกสิบฮะหลังจากนั้นก็เป็นเกมของอาร์เซนอลล้วนๆเลยครับบุกยับบุกแหลกซึ่งเริ่มมาในครึ่งหลังเนี่ยก็บุกอยู่แล้วพอได้ประตูตีเสมอนี่ก็บุกเข้าไปใหญ่เลยครับบุกจนแผงหลังของอาร์เซนอลเนี่ยดันขึ้นมาสูงใช่ไหมฮะก็เลยเปิดโอกาสให้ยูไนเต็ดได้ลูกโต้กลับครับจึงนำมาในประตูที่สองของแมนยูครับในนาทีที่หกสิบห้าเนี่ยมันเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลบุกขึ้นไปทางฝั่งซ้ายครับทางมาร์ตินเดลลี่นะแล้วก็โดนดาโลดักไว้ได้ก่อนที่ดาโลเนี่ยจะจ่ายให้เอริกเซนเอริกเซนจ่ายจังหวะเดียวให้บูโน่บูโน่มองไปข้างหน้าเลยครับเห็นมาคัสแรดฟอร์ดกำลังวิ่งทำทางอยู่ครับจังหวะนี้บูโน่เลยจ่ายทะลุช่องครับแล้วกลายเป็นว่ามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยวิ่ง speed ฮะหนีทางด้านของเบนไวท์แล้วก็ซาลิบาครับคือความเร็วของแรดฟอร์ดเนี่ยเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเร็วมากครับวิ่งทิ้งห่างสองคนนี้เลยฮะก่อนที่จะซัดเข้าไปครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับแมนยูกลับมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับคือลูกนี้อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นการดันขึ้นสูงของแผงหลังอาร์เซนอลใช่ไหมฮะแล้วมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะประเภทที่ถ้ามีพื้นที่ให้เขาเล่นมากๆเนี่ยเขาจะสามารถใช้ speed กระชากหนีได้ครับผมแล้วตรงนี้ฮะลูกโต้กับลูกแทงช่องอะไรเงี้ยเราได้เห็นจากเขาบ่อยมากๆแม้แต่ในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้เช่นกันครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยในนัดนี้ครับหลังจากขึ้นนำได้หนึ่งนาทีครับเฟสถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่จอร์แดนซานโชครับแล้วก็ เกมดำเนินมาเรื่อยๆในนาทีที่ หกสิบแปด ครับ เหมือนอาร์เซนอลเนี่ยจะเสียสมาธิแล้วนะฮะ หลังจากเสียประตูลูกที่ สอง ไป เป็นจังหวะที่บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูอย่างอารอนแรมเดลครับ แต่ว่าโดนคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเข้าไปบีบกดดันครับทำให้รีบจ่ายเข้ามาตรงกลาง ซึ่งบอลเนี่ยน้ำหนักมันอาจจะไม่ได้พอครับทำให้ซีเชนโก้ได้บอลก็จริงแต่ว่ามันจวนตัวเกินไปฮะเฟสสามารถตัดบอลได้แล้วจ่ายให้บรูโน่บรูโน่พยายามจะชิปครับแต่ติดเซฟของแรมสเดลครับนี่คือเป็นการบ่งบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มเสียสมาธิแล้วครับเพื่อนๆก่อนที่ในนาทีที่ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ เนี่ยอาร์เซนอลเปลี่ยนตัวถึง สาม คนเลยครับสมิธโลแล้วก็ฟาบิโอเวียร่าเอ็นเคเทียลงมาแทนโอเดกาดลงกองก้าซินเชนโกครับเหมือนว่าตอนลงมาเนี่ยอาร์เซนอลยังไม่ทันได้เซตเกมผู้เล่นยังไม่ทันได้ปรับตัวกับเกมสักเท่าไหร่ครับทำให้นาทีที่ เจ็ดสิบห้า เป็นเกมรุกทางฝั่งขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นจังหวะที่โรนัลโดจ่ายให้บรูโน่ครับแล้วก็เฟสเนี่ยยืนเป็นเหมือนค้ำข้างหน้าอยู่ครับแล้วก็ทำให้เบนไวท์เนี่ยไปโฟกัสที่เฟสใช่ไหมฮะไม่มีใครจับทางด้านของอีริกเซนเลยอีริกเซนเนี่ยที่พยายามวิ่งสอดไปด้านหน้าแล้วบรูโน่เห็นพอดีก็เลยจ่ายพรึบขึ้นไปเลยครับทำให้จังหวะนี้เนี่ยอีริกเซนเนี่ยหลุดออกมาเลยครับแล้วก็มาคาเลตฟอร์ดเนี่ยใช้ speed วิ่งตามอีริกเซนนะฮะก่อนที่อีริกเซนจะตัดสินใจจ่ายให้มาคาเลตฟอร์ดครับยิงเข้าไปเป็นประตูที่ สาม ครับ สาม ประตูต่อหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำอาร์เซนอลจังหวะนี้เนี่ยผมชื่นชมทั้งบรูโน่แล้วก็อีริกเซนในการหาช่องแล้วก็เซนในการจ่ายบอลครับถือว่าทำได้ดีทั้งคู่แล้วแรดฟอร์ดเองเนี่ยก็พยายามเติมเกมรุกเพื่อช่วยให้อีริกเซนมีตัวเลือกในการเล่นมากขึ้นครับก่อนที่ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับลิซันโดมาร์ติเนสจะถูกเปลี่ยนออกแล้วแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาแทนครับมาคาเลตฟอร์ดโดนเปลี่ยนออกแล้วก็คาเซมิโร่ลงมาแทนครับเกมหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเกมรับของแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีครับสามารถเซฟหลายๆลูกสำคัญเหนียวแน่นมากๆครับต้องบอกเลยว่านี่คือแมนยูที่ผมเห็นแผงหลังแล้วรู้สึกอุ่นใจถึงแม้วันนี้เราจะเสียประตูครับแต่ว่าลูกที่เราเสียประตูเนี่ยก็เป็นลูกที่แบบเกินจะต้านจริงๆครับเพราะอย่าลืมว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาน่ากลัวมากๆนะในนัดนี้ก็จบกันไปครับยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ Man of the Match ในนัดนี้เนี่ยเป็นคริสเตียนเอริกเซนครับแล้วก็จริงๆได้หลายคนเลยนะแนวรุกวันนี้โดดเด่นมากก็มาคาเลตฟอร์ดครับหาช่องวิ่งหาช่องให้เพื่อนเล่นได้ง่ายบรูโน่จ่าย killer pass ครับแอนโทนีได้ยิงประตูแรกให้กับทีมเปิดตัวนะจอร์แดนซันโชเนี่ยอาจจะ drop ๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้เล่นแย่นะครับมีจังหวะลากเลื้อยสวยๆอยู่หลายครั้งครับสกอตแม็กโทมิเน่เป็นอีกหนึ่งวันที่เขาเล่นได้ดีครับไม่ต้องเล่นบอลมากจังหวะคอยใช้กำลังของที่ตัวเองมีเนี่ยตัดบอลคู่ต่อสู้คอยปั่นป่วนสมาธิคู่ต่อสู้ครับลิซันโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานยังถือว่าเป็นคู่หลังที่ดีมากๆในตอนนี้ของยูไนเต็ดนะครับวารานเนี่ยคอยประกบติดกาเบรียลเคซุสครับเรียกได้ว่าโอบกอดเธอไว้กันเลยทีเดียวครับส่วนมาร์ติเนสเนี่ยจะคอยซ้อนเล่นจังหวะแรกถ้ามีโอกาสครับมาเลเซียฮะแม้ว่าในต้นครึ่งหลังเนี่ยจะดูน่าเป็นห่วงแต่พอหลังจากที่อาร์เซนอลเสียลูกที่สองอ่ะเป็นมาเลเซียเนี่ยคุมเกมได้อยู่หมัดเลยครับส่วนดิโก้ดาโลครับก็ยังถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานครับในช่วงหลังจากที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดมาเนี่ยเจ้าตัวทำผลงานได้ดีครับดีผิดหูผิดตาจนผมเองก็ตกใจนะเฮ้ยนี่มันดาโลคนเดิมหรือเปล่าวะเนี่ย ส่วนตัวสำรองที่ลงมา สี่ คนครับ มีเฟร็ดนะครับ ก็มีลูกจังหวะที่ได้ดักบอลจากซินเชนโก้ลูกนั้นถือว่าทำได้ดีครับ คาเซมิโร่ลงมาเนี่ยอาจจะดูเงียบๆ แต่ว่าลงมาเพื่อแพ็คแผงกลางให้แน่นขึ้น มีผิดพลาดอยู่จังหวะเดียวก็คือทำบอลลั่นทำให้แม็กไกวเสียใบเหลืองนะครับ ส่วนโรนัลโดครับลงมาก็เพิ่มมิติในเกมรุกที่มากขึ้นครับ แฮร์รี่แม็กไกวลงมาในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ ในนาทีที่ แปดสิบ เนี่ยรับใบเหลืองนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดครับ จังหวะที่เขาโดนใบเหลืองเนี่ยมันมันจวนตัวจริงๆ มันต้องฟาวล์ครับลูกนั้นเพราะว่าคาเซมิโร่เนี่ยทำบอลหลุดจากเท้า แล้วกลายเป็นซาก้าตัดบอลได้จังหวะนั้น ก็ต้องใช้วิธีโอบกอดที่เขาถนัดครับ ก็ทำให้เจ้าตัวโดนใบเหลืองไปครับ สรุปโดยรวมนัดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งนัดที่ยูไนเต็ดทำผลงานได้ยอดเยี่ยมและดีมากๆครับสามารถเก็บ สาม แต้มได้ แล้วก็เป็นชัยชนะ สี่ นัดติดต่อกันครับฟอร์มร้อนแรงสุดๆเลยครับตอนนี้เอาละครับและนี่คือทั้งหมดในการพูดคุยในวันนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนจากกันในวันนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ